นลินตามหานิลไซส์โบโบสำเร็จแล้วครับ ก่อนกลับ ได้ปลานิล ไซส์สวยมาอีกตัวนึงครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับและสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมาครับและท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมช่องของน้าริน Channel ครับ วันนี้ น้ารินมาตกปลาที่ เอ่อ คลองหกบนวังน้อยหรือคนท้องถิ่นเรียกว่าคลองตะกักครับ ก็วันนี้ก็ลงไปทั้งหมดหกคัน เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ เหยื่อสำเร็จรูป ลุงวิน ผสมน้ำในหมายจะใช้ได้เลยครับ สะดวกรวดเร็วครับ ตามชมตามลุ้นกันครับว่าจะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เพื่อนๆนานาชมหรือเปล่าครับ ปลานิลตัวแรกมาแล้วครับไซส์ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับว่าจะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เพื่อนๆน้าๆชมกันหรือเปล่าครับ ตามชมกันต่อไปครับ นลินมาถึงหมาย ประมาณเจ็ดโมง แล้วลงเบ็ดเสร็จ หกคัน ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง ขณะนี้ก็เวลา แปดโมง ยี่สิบนาทีแล้วนลินได้ปลานิลไปสองตัว ปล่อยไปตัวหนึ่ง และปลาตะเพียนตัวเล็กสองตัวอันนี้ปล่อยทั้งหมดเลย เดี๋ยว ตามชนตามลุ้นกันต่อไปครับว่าจะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เพื่อนๆนะชมหรือเปล่าครับ ตามชมได้เลยครับ มาชมหมายคลองหกบนวังน้อย หรือคนท้องถิ่นเรียกคลองตะกัก หมายก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เบ็ดของนลิน ลงเสร็จแล้วหกคัน ทางซ้ายมือของนลินที่ปลาเข้าดีๆก็มี นักตกปลา ท่านอื่นมาลงแล้วครับ ตามลุ้นตามเชียร์ครับว่า นลินจะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เพื่อนๆนะนะชมกันหรือเปล่าครับ ก็เดิน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอให้เพื่อนๆช่วย กดติดตามกด แชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ คันที่สามมีอาการครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ได้ปลานิล อีกหนึ่งตัวครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวขันเขียวคันเล็กมีอาการเดี๋ยวลองดูถ้าปลาอะไร ปลาตะเพียนตัวจิ๋วครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ เล็กมากเลยปล่อยไปครับ ตอนนี้เบ็ดมีอาการสองคันพร้อมกันเลยเดี๋ยว ลองดูว่าจะมีปลาอะไรเข้ามากินครับ ได้ปลานิล ไซส์ปลาเข็มอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งว่าจะมี เป็นปลาอะไรครับ เป็นปลาตะเพียนครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ ได้ปลานิลมาอีกหนึ่งตัวครับ ได้ปลานิลไซส์เล็กมาอีกตัวหนึ่ง ตามหานินไซโบสำเร็จแล้วครับ นลินตามหานินไซโบโบสำเร็จแล้วครับ มานี้ครับ มาห้านิ้ว ใหญ่กว่ามือครับใหญ่กว่ามือ นลินตามหาไซโบ คลองหกวังน้อยหรือคลองตะกักสำเร็จแล้วครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับ ว่าจะมี ปลานิลไซส์สวยให้เพื่อนๆนะชมอีกหรือเปล่าครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบห้านาที ได้ปลานิลไซส์สวยมาหนึ่งตัว ตามชมกันต่อไปครับว่าจะมีปลานิลสวยๆ มาให้เพื่อนๆนานาชมอีกหรือเปล่าครับ น้าลินถูกโฉลกกับนกปากห่างอีกแล้วนกปากห่างบินมาชนสายอีกแล้วที่คลองหกบน วังน้อยคลองตะกัก ครั้งก่อนที่คลองเปรมก็ติดไปทีแล้ว นลิน ถูกโฉลก กับนกปากห่างจริงเลย วันนี้ คลองหกบนวังน้อย เอ่อนลิน นกปากห่างมาบินบินมาชนสายเอ็นนลินติดมานลิน เย่อนกปากห่างเป็นครั้งที่สองแล้ว หลังจากที่ว่า ครั้งแรก เย่อที่ คลองเปรม อันนี้เป็นสัตว์อนุรักษ์ครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ อ่า แล้วอย่าไปชนสายเอ็นใครอย่า ไป ไป ไปได้แล้ว สงสัยจะเหนื่อยไม่ไปไปได้แล้วไปได้แล้วไป ไป ไปเลย ไปไปไป โอเคนลินได้ปล่อยนกปากห่างไปแล้วครับ เดี๋ยว มาลุ้นนลิน จะได้ปลานิลสวยๆ มาให้ฝากเพื่อนๆนะนะชมอีกเปล่าครับ ตามชมกันต่อไปครับ <coughs> หลังจากที่ ปลดนกปากห่างเสร็จแล้ว สายเบ็ดพันกันอีลุงตุงนางใช้เวลาปลดอยู่สักพักหนึ่ง อันนี้ปลดเสร็จแล้วเดี๋ยวนลินจะลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้าย ตอนสุดท้ายนี่จะลงแค่ห้าคัน เพราะอีกคันหนึ่งมันมันขาด แคปตามเชียร์ตามชมตามลุ้น และตามให้กำลังใจ ช่องนริน Channel ด้วยครับ ก็นะกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ ก่อนกลับ ได้ปลานิล ไซส์สวยมาอีกตัวหนึ่งครับ หมายครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้ว เดี๋ยวเก็บของกลับกันเลยครับ มาดูผลงานครับ ฉลองกระชังใหม่ด้วย ผลงานของนาริน ที่คลองหกบน วังน้อย เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งได้ประมาณนี้ครับ มีไซโบอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยครับ นี่ครับผลงานของนาริน มีไซโบอยู่ตัวเดียว ดังนั้นก็ตัว ปลาเกลือมั่ง ไซโบตัวนี้ตัวเดียว วันนี้ ปลากินห่างตัวมากครับ แต่ก็มีไซโบให้ลุ้น ตอนนี้นารินก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาสี่โมงตรงพอดี เดี๋ยว ฝาก เพื่อนๆนะนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดคลิป ครั้งต่อๆไป ครั้งต่อไปนารินจะไปตกปลาที่ไหน กดติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยว นารินจะมาอัปเดตทีว่าจะไปที่ไหน ส่วนวันนี้ ตกตั้งแต่เจ็ดโมง ครึ่ง ถึงบ่ายสามครึ่ง เก็บของครึ่งชั่วโมง ก็นารินขอโอกาสถือโอกาส ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไปตกปลาตกปลาที่ไหนก็ติดตามชม ต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ